สวัสดีครับทุกคน วันนี้คือ เป็นวันจันทร์ที่สิบชั่วโมงเร่งด่วน ของ คนหลายๆคน ซึ่งทำงานในเขตพระประแดง มุ่งหน้ากรุงเทพครับ นี่คือบรรยากาศ ตอนเก่าแปดโมงสี่สิบเอ็ดนาที สุขสวัสดิ์มุ่งหน้า มุ่งหน้าสามแยกพระประแดง วันนี้ก็ทำงานที่เก่าแล้วครับ ออกจากสุขสวัสดิ์ ขาเขากทม วันนี้สิไปเจริญนคร เขาออฟฟิศคือเก่าแล้วครับแปดโมงกว่าๆหรอ เป็นชั่วโมงเร่งด่วน นี่ก็สิ อีก สองร้อยเมตรก็สิถึง สามแยกพระประแดงถนนสุขสวัสดิ์ครับ ที่คือเก่าครับเช้าๆมื้อนี้วันจันทร์ ที่คือเก่า มา ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันในบรรยากาศชั่วโมงเร่งด่วนของการทำงาน วันจันทร์ที่สิบ ตอนเช้าๆ แปดโมงเกือบจะเก้าโมงแล้วล่ะ รถก็หลายครับต่างคนต่างแย่งกันทำมาหากิน ต่างคนจะต่างเขางานกัน บางคนก็เขาไปแล้ว นี่ครับ รถหลายครับเสาๆมาวันจันทร์นี่ นี่คือ ไฟแดงสามแยกพระประแดงครับ ผมก็สีตรงไปเขาเจริญนคร ตอนนี้ไฟเขียว การก่อสร้างกะ เพิ่นว่าสีเสร็จสิ้นใน ปีเท่าไหร่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมั้ง ก่อสร้างรถไฟฟ้าข้างบนนี่ครับไป พระสมุทรเจดีย์ จากในเมืองกรุงเทพละออกไปสมุทรเจดีย์ มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ก็คงจะจบซ้ำนี้แล้วครับ